สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวอังคารจะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนูนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกร เดี๋ยวดูว่าดาวอังคารย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ มาดูกัน วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวอังคารจะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนู อ่า อยู่ที่ธนูปุ๊บเนี่ย อยู่จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณน่ะดาวอังคารเป็นเรื่องอะไร ดาวอังคารคุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกาลภะ อยู่ในเรือนวินาศ อ่า เราก็มาดูว่าพันธุวินาศเนี่ย เรามองในในเรื่องของมุมบวกก่อนเนาะ มุมบวกเนี่ย คุณก็จะมีคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องช่วยเหลือคุณอยู่ อ่า ช่วยเหลือคุณอยู่นะ เพราะว่าอะไร เอ่อ คุณอาจเดิมพื้นเดิมคุณอาจจะเป็นคนขยันมาก เอ่อ เขาก็เลยเออ เฮ้ย ขยันทำงาน ขยันทำนู่นทำนี่ อ้าว เข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะ เออ ประมาณนี้ หรือพันธุมันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินใช่ไหมคะ เนี่ย ถ้าก่อนหน้าที่คุณขยันน่ะ บางทีรถคุณเสีย อ่ะ อาจจะมีคนมีญาติพี่น้องเอารถมาคุณยืมก็ได้ นี่คือเป็นการยกตัวอย่างนะคะ รวมถึงคุณกับคนในครอบครัวเนี่ย ก็ช่วยเหลือกลมเกลียวกันดี อ่ะ อุปถัมภ์ค้ำชูกันในเรื่องของบ้านรถที่ดินว่ากันไป อ่า หรือว่าช่วยเหลือในลักษณะว่าให้เงินไปดาวรถ ดาวบ้านกันไหม มองตรงจุดนี้นะ ก็ได้เหมือนกัน หรือ บางที อ่า วินาศเนี่ย เป็นสิ่งที่ปกปิด คุณอาจจะ เขาเรียกว่านะ อยากจะมีการซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน โดยที่ไม่บอกใครก็ได้ เป็นความลับ เก็บไว้ก่อน ขยันทำ หาเงินซื้อบ้าน หาเงินซื้อรถ แต่ทีนี้ซื้อเงินสด ซื้อเงินผ่อน แตกต่างกันไปนะคะ ตามพื้นเดิมเนาะ ตามรอบอายุของคุณเองอะ ว่าดาวอังคารอยู่ตำแหน่งแบบไหนกันบ้างนะคะ ทีนี้ก็มองในเรื่องของมุมลบมั่ง มุมลบเนี่ย วินาศคือปัญหาอุปสรรค โรคภัย คืออะไรล่ะ คนในครอบครัว คนในที่ทำงานคุณอะ จะเป็นปัญหาคุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือรถบ้านที่ดินเนี่ย มันมีการ เอ่อ ต้องซ่อมแซมกันไหม หรือมันมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นไหมนะคะ ต้องไปดูนะแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเรื่องคนในครอบครัวเราไม่สบายต่างๆเนี่ย ปัญหาตรงที่เจอเนี่ย สามารถแก้ไขกันได้ แต่เพียงว่าบางคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขไหม ปัญหาตรงเนี้ย อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ ยังไงมันก็มีหนทางที่ต้องแก้ไขกันได้นะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขกันไป ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นเจ้าเรือนราภะด้วย ราภะอยู่ในวินาศเนี่ย ราภะวินาศ เรามุมบวกนะ มุมบวกคุณจะมีโชคลาภไม่คาดคิดเกิดขึ้น โชคลาภลับๆไม่เปิดเผย โชคลาภที่เกิดจากความเสียหาย มันเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว บ้านรถที่ดินคุณนั่นแหละ หรือที่ทำงาน มันมีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ทำให้ได้โชคลาภจากความเสียหาย ก็ไม่รู้นะ ของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้มองในมุมลบเนี่ย มุมลบอ่ะ วินาศคือปัญหาสักโรคภัยใช่ไหมคะ ราภะวินาศ ลาภผลคุณน่ะ อาจจะถูกปิดบัง ที่เป็นปัญหาเนาะ อาจจะถูกปิดบังก็ได้ อาจจะมองแล้วไม่เห็น อย่างเช่นบางคนน่ะ เป็นดาวอังคารอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ คุณถ้า ถ้าเราขยันเนาะ เราขยัน เออ มันก็จะเกิดลาภผลจากความขยันคุณใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ขยัน ลาภผลมันก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม อืม มันก็เป็นไปได้เหมือนกันหมด หรือลาภผลเราได้มาเนี่ย อาจจะอยู่ที่คนใกล้ตัวเรา ไปอยู่แบบไหนล่ะ ให้ดูที่สถานการณ์แต่ละคน บางคนน่ะ พูดง่ายๆว่า ขยันมากๆ พอทำอะไรมาปุ๊บ บางทีทำปุ๊บเนี่ย สมมติเป็นเงินนะ ได้เงินมาเนี่ย เงินน่ะ มันออกไปอยู่กับคนใกล้ตัวคุณเอง ไปอยู่กับญาติพี่น้องคุณ มาเอาเงินจากคุณไป แล้วคุณไม่เหลืออะไรเลยเงี้ย อันเนี้ยบอกไว้อย่างว่า บางทีอาจจะเป็นแค่จังหวะดาวจรนะ แค่ช่วงระยะเวลาประมาณเนี้ย แต่ถ้าในพื้นเดิมของใครอ่ะ ราภะอยู่ในวินาศ ยังไงอ่ะ ต่อให้ไม่ใช่ดาวจร การเงินคุณก็ไปอยู่กับคนรอบตัวคุณหมด ไม่รู้ว่าเพราะคุณเป็นความคนใจดีเปล่านะ ยังไงอ่ะ คุณน่ะต้องเก็บเงินไว้กับตัวเองบ้าง อย่าให้คนอื่นเขาหมด เดี๋ยวถึงวันหนึ่งอ่ะ ถ้าคุณเดือดร้อนเนี่ย มันจะไม่มีเงิน ก็พยายามที่ปกปิดไปบ้างเรื่องของลาภผลคุณเองอ่ะ คุณจะได้ลาภอะไรมา ปิดให้เงียบ ไม่ต้องไปบอกคนใกล้ตัว บอกไปปุ๊บ เนี่ย อย่างเงี้ย ลาภวินาศ พอคุณมีลาภ คนใกล้ตัวรู้ เขาก็มาดึงจากคุณไปอ่ะ มันจะอยู่กับคุณไหมล่ะ แต่ทุกอย่างอ่ะ มองว่าเป็นเรื่องของดาวอังคารเนี่ย มันเกิดจากความขยันขันแข็งของคุณนั่นแหละ ลาภผลนั่นน่ะ ก็ให้ดูว่าแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะ มากน้อยก็ว่ากันไปเรื่องลาภผลนะคะ ก็ถ้าได้มา จัดสรรปันส่วนให้ดีแล้วเก็บไว้เป็นความลับมั่งปกปิดไว้มั่ง คนอื่นเขาไม่รู้เขาจะไม่วุ่นวายกับคุณ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ